คุณกัญญภร ภักดีดิฐกุล ผู้บริหารเรือนภรณ์ภักดี คว้าเก้ารางวัลใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงแห่งปีที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะสำหรับคุณกัญญภร ภักดีดิฐกุล ผู้บริหารเรือนภรณ์ภักดี สถานที่รับจัดงานอีเวนต์ชื่อดังสไตล์ล้านนา รวมทั้งการจัดกิจกรรม เสร็จรับประทานอาหารแบบขันโตก พร้อมชมการแสดงไทยระดับพรีเมียม และเจ้าของธุรกิจสปา พรพาวิลเลียนสปา แอทเรือนภักดี รวมทั้งคลินิกเสริมความงาม ที่ล่าสุดขอการันตีคุณภาพด้านการบริหารเข้ารับ เก้า รางวัลใหญ่แห่งปี ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา โดยมีหม่อมหลวงชาญโชติชมพูนุชให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัล ณ หอประชุมใหญ่ ที โอ ที สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะเอ่อแม่กัญญาภรณ์ ภักดีดิษฐกุลค่ะ เป็นเจ้าของเรือนภรณ์ภักดีค่ะ
อืมวันนี้คุณแม่มารับรางวัลรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก เพราะว่าเอ่อที่ผู้ใหญ่มองมองเห็น
อืม
สิ่งที่เราทำไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะแม่ค่ะอยากให้แม่ช่วยพูดถึงธุรกิจที่แม่ทำสักนิดนึงแม่ทำเกี่ยวกับอะไรยังไงนะ
ค่ะ โอ้โหหลายหลายตัวมากเลยนะคะค่ะเอ่อนอกจากเรือนภรณ์ภักดีก็จัดเป็น ดินเนอร์ขันโตกแบบไทยๆนะคะ
อืม
แล้วก็มีการแสดงแบบไทยๆสืบสานวัฒนธรรมไทย
อืม
แบบล้านนา
อืม
นะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับสปา
อืม
เอ่อสปาแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ
อืม
เอ่อแล้วก็แต่ก็ยังเน้นกับเอ่อวัฒนธรรมไทย
อืม
อ่าแบบรักษาแบบภูมิปัญญาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คลินิกเสริมความงามนะคะโอ้หลายหลายอย่างมากเลย <laughs> หลายอย่างมาก
หลายอย่างเลยเอ อ ค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะในส่วนของสปาแม่แบบว่ามีอะไรที่มันแตกต่างจากที่อื่นบ้างคะนอกเหนือจากที่เราจะโชว์ความเป็นไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ก็คือเราเราผสมผสานอ่านวดแผนไทยแบบอ่าผสมผสานนวัตกรรมใหม่นะคะแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาไทยล้านนาเดิมๆอย่างเช่นย่ำขาย่ำขานะคะไม่ใช่ย่ำขา
อืม อืม อ่า
แล้วก็เอ่อนึ่งความร้อนที่เผาความร้อนนะคะที่หน้าท้อง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแล้วก็อย่างหินร้อนหินร้อนนี่ก็จะทั่วๆไปเนาะ
อ่า
อ่าเราแต่เราอะใช้นวัตกรรมใหม่เนี่ยเข้ามาช่วย เพราะว่าจะมีเอ่อคนไทยเดี๋ยวนี้นะฮะพออายุมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยจะมีอาการปวดเมื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็ช่วยได้ แล้วก็อบสมุนไพรไทยๆเราจะไม่เน้นแบบว่า
อ่า
steam หรือว่าแบบ
อืม
สมัยใหม่ เราจะเน้นแบบสมัยเก่าเพื่อให้ลูกค้าได้รับไปเต็มๆจริงๆได้ผ่อนคลายจริงๆค่ะ
อ่า คุณแม่คะอะไรคือหัวใจหลักที่คุณแม่อยากจะนำเสนอในเรื่องของความเป็นไทยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดินเนอร์แบบขันโตกเนาะมันก็คือวัฒนธรรมไทยเหมือนกันบรรยากาศไทยๆรวมถึงสปาด้วย
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ ทุกตัว เพราะว่าแม่เป็นคนที่เอ่อเรียกว่าชอบส่วนตัวนะชื่นชอบส่วนตัวกับวัฒนธรรมไทยแบบล้านนา
อืม
อย่างเช่น ดินเนอร์ขันโตกก็นั่งขันโตกกับพื้น
ค่ะ
แบบดั้งเดิมเลยนะคะแล้วก็ทานอาหารทางเหนือผสมภาคกลาง
อืม อา
นะคะ เพราะเราต้องการให้ต่างชาติเนี่ยได้เห็นวัฒนธรรมเรา แล้วก็มีกาดมั่วข้างหน้าก็ก็ทำแบบ ไทยโบราณสมัยแม่เด็กๆโตขึ้นมาก็เห็นแล้ว
อืม
อย่างเช่นแคะขนมครกแล้วก็ไอติมโบราณอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตำส้มตำ นวดแผนไทย แล้วก็เพ้นร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น พอเข้าไปข้างใน ก็ห้องจัดเลี้ยงก็จะนั่งขันโตก แล้วก็ทานแบบ ขันโตกแบบไทยล้านนาเนาะ แล้วก็ ชมการแสดงแบบไทยๆสี่ภาคค่ะ
อืม
ตั้งแต่โขน แล้วก็ ลำ โปรยดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ลาวกระทบสาก
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ คือเน้นความสนุกด้วย เพื่อให้ต่างชาติได้มีส่วนร่วมกับเราด้วยอะค่ะ
อืม ฟีดแบ็กเป็นไงบ้างคะคุณแม่
ประมาณนั้น ดีค่ะ โดยเฉพาะจีนแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ
อืม
จะจะชอบ แล้วตอนนี้เรากำลังประสานกับยุโรป แล้วก็ตะวันออกกลางเพิ่ม
อืม
เพราะว่าที่เรือนเราเนี่ยอาหารเราเป็นฮาลาลด้วย มีห้องละหมาดพร้อมค่ะ
อืม
คือ อิสลามที่ที่เขานับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะ
สามารถมาทานของเราได้ เพราะเราจะไม่มีหมูไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ
จะเน้นเป็นพวกกุ้งพวกไก่อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วเราก็ขอรางวัลฮาลาลด้วย
อา
เพื่อความเชื่อมั่นของลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณค่ะ
คุณแม่ค่ะ กระซิบบอกนิดหนึ่ง ตอนนี้มีโพรโมชันอะไรดี ๆ ให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะเดือนกันยาวันที่ยี่สิบหกนี้เป็นวันเกิดแม่
อา
ก็หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
อา
อ่าห นึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ เอ่ออาจจะมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นในในวันที่ยี่สิบหกนะคะ
ค่ะ ในส่วนของสปาล่ะคะ
ค่ะประมาณ
มี มีโพรโมชันอะไรไหม?
สปาก็เหมือนกันค่ะหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน
อา
ค่ะ แล้วก็มีอันนี้แม่ลืมบอกก็คือ afternoon tea กลางวันนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ทานชากับขนมไทยๆแล้วก็ขนม พวกอะไรอะเค้กพวกนี้ผสมผสานนะคะ
อืม
แล้วก็มีกาแฟสดค่ะ
อืม
ไว้บริการอาหารจานเดียว โดยเฉพาะผัดไทยกุ้งสด
อา
ซึ่ง จะลองให้อยากเปรียบเทียบว่าเหมือนกับที่อื่นไหม
เออ
อ่าของเรานี่คือตัวนี้เป็นตัวตัวเด็ดของเราค่ะ
อา การันตีความอร่อยแน่นอน
ค่ะการ ค่ะการันตีค่ะ
เออ อา คุณแม่ค่ะ อย่างงี้ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ?
ค่ะ โอ้ใน Facebook ค่ะในเพจเรือนภรณ์ภักดีได้เลยค่ะ
อืม
ประมาณนั้น แล้วใครอยากอยากสวย
อืม
ก็คลินิกได้ค่ะ พี เอ็น บี คลินิกอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยค่ะ
อา อ๋อ คืออยู่บริเวณเดียวกันหมดเลย
บริเวณเดียวกันหมดเลย
อา
ค่ะแล้วก็ถ้า ถูกใจนะคะ ก็อาจจะมีทำหน้า เสริมให้
อาแล้วในส่วนของคลินิกมีโพรโมชันไหมคะแม่?
ค่ะ ประมาณนั้น มีค่ะมีก็แรก ๆ แม่ก็จะจัดโปรโมชั่นให้กับอ่าตอนนี้จัดให้กับ เอฟ ซี แม่
อา
อ่าตอนนี้ก็ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ แม่ก็ยินดีที่จะให้ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำอาจจะแถมหน้าใสให้
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลัก
อืม
ครับอ่ารับรองว่าไปที่เรือนแม่ รับรองต้องต้องได้กลับมาคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ การันตีนะคะค่ะ